สวัสดีครับพบกับ Goldencat Gaming นะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับเกม Ragnarok Landverse นะครับกับอาชีพ wizard นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับแนวทางเก็บเลเวลนะครับตั้งแต่เลเวล1ถึง100นะครับของอาชีพ wizard นั่นเองนะครับซึ่งหลายคนนะครับก็มีแนวทางเก็บเลเวลไม่เหมือนกันนะครับแต่หลักๆนะครับเราเปลี่ยนอาชีพเป็น mage มาแล้วนะครับ เริ่มต้นนะฮะเราก็จะไปที่ป่าตั๊กแตนนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยนะครับเอาละครับเราก็อยู่ที่ป่าตั๊กแตนนะครับเราจะเก็บเวลที่นี่นะฮะจนเลเวล14นะครับซึ่งเราอัพ ไฟบอทนะครับจริงๆอ่ะเป็น mage อ่ะผม อยาก ให้อัพสัก10เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไป re skill กันนะครับเพราะว่าถ้าเรา one hit มอนไม่ตายนะครับมันจะเก็บเลเวลค่อนข้างช้านะครับ จริงๆ อาจจะลอง test สักประมาณ เลเวล7ก็ได้นะครับก่อนนะครับ ส่วนของสวมใส่นะครับเบื้องต้นนะครับสิ่งที่ต้องมีนะครับก็ต้องมีการ์ดนี่ครับซิโลมานะครับใส่2ข้างไปเลยนะครับ แต่ของผมใส่กับเข็มขัดนะครับถ้าใส่กับเข็มขัดมันต้องเลเวล25นะครับ ก็นานนะครับเอาจริงๆก็คืออาจจะไปหาซื้อแหวนนะครับแหวนกะโหลกนะครับ มันน่าจะประมาณ5ออนนี่แหละครับผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้มีทุนขนาดนั้นนะครับเราก็ กั้นใจเวลไปนะครับจนถึงเลเวล25นะครับเราก็ไปซื้อเข็มขัดนะครับที่ เมืองพอนเทล่านะครับกับ NPC นะครับราคาไม่แพงนะครับ แต่เราก็ต้องไปหาซื้อการ์ดนะครับการ์ดตอนนี้ก็ราคาถูกครับประมาณ4ออนนะครับ นะครับหลังจากนะครับเราเก็บเลเวลที่ป่าตั๊กแตนแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปมูก้านะครับตัว ต้นไม้กระบองเพชรนะครับนี่ครับ map ล่างพอนนะครับลงมานะครับหลังจาก ตีตั๊กแตนเสร็จเรียบร้อยนะครับถึงเลเวล14นะครับให้เรามาตีที่มูก้าหรือ ปิโกปิโก้นะครับ แล้วก็ใช้ ไฟนะครับใส่มูก้าเลยนะครับหรือถ้าเรามีการซิโลมาแล้วนะครับถ้าคนใส่กับแหวนกะโหลกหรือใส่กับคลิปนะครับ แล้วก็ใช้ skill ใส่ได้เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ ใส่กับปิโกปิโก้ได้นะครับเพราะว่าปิโกปิโก้นี่ธาตุไฟนะครับแล้วก็จะโดนแรงขึ้นนะครับ ก็ตีอย่างนี้ครับ ไปจนถึงเลเวล20นะครับ พอ20แล้วนะครับเราก็ เดินทางต่อนะครับ นี่ครับ map ต่อมานะครับเราก็จะมาตี โปโปริงนะครับหรือโปริงเขียวนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้โคบอลเนี่ยครับ ไล่ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าโปรโบลิงนั้นนะครับมันก็ ไม่ได้แพ้ธาตุอะไรนะครับแต่ถ้าเรามีซิโรมานะครับมันโจมตีแรงขึ้นครับ 25% ถ้าใส่2ใบก็โจมตีแรงขึ้น 50% นะครับของธาตุน้ำแข็งนะครับ โอเคนะครับเราก็อยู่โปรโบลิงจนถึงเลเวล24นะครับ24 25นี่แหละครับพอหลังจากนั้นนะครับเราก็ จะมี2 map ให้เลือกนะครับแล้วแต่ว่า เราจะ เล่นยังไงนะครับถ้าเล่นมือก็แนะนำให้ที่ไม้แดงนะครับ เดี๋ยวลองไปลองไม้แดงก่อนนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าไม้แดงอ่ะควรเล่นมือนะครับ ไม้แดงมันธาตุไฟเราโคบอทนะครับก็น่าจะชุดเดียวจบนะครับ มันก็เลย เหมาะสำหรับคนเล่นมือนะครับโอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น มีอีกแมปหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่จะบอทนะครับ จะไปถ้ำมดนะครับ ส่วนถ้ำมดนะครับก็จะใช้เวทไฟนะครับ จริงๆเวทไฟนะครับถ้าเรามีการ์ด มันต้องมีนะครับ ไอตัวมัดก้านะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะโจมตีธาตุดินแรงขึ้น 20% นะครับ เราก็อัพ ไฟบอทนะครับ สักเลเวล จริงๆอ่ะตอนที่ผมเป็น mage อ่ะผมอัพไฟบอทโคบอทนะครับ10หมดเลย คือเราเอามาบอทแล้วก็เก็บเวลนะครับแล้วผมค่อยมารี skill นะครับตอน เป็น wizard นะครับเลเวล90นะ ใช่ครับประมาณนั้นเลยผมมารีตอน90เอาไว้ guild war อะไรเงี้ย ถ้ามดข้อดีคือสามารถบอทได้นะครับก็จบ one hit แล้วก็ปล่อย shield ได้นะครับ จะอยู่ถ้ำมดหรืออยู่ไม้แดงนะครับจนถึงเลเวล40นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะ ย้ายนะครับไปที่ ป่าดาวนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมแนะนำให้อยู่ถ้ำมดสักประมาณเลเวล40 43 44นี่แหละครับประมาณนี้เลยอยู่แบบยาวๆไปก็ได้นะครับจนถึงเลเวล43 44พอหลังจากนั้นนะครับ map ต่อไปนะครับผมก็แนะนำ map ตัวนี้นะครับจะเป็น map เล่นมือนะครับแต่ว่าเล่นแบบแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเราก็จะไป อีก map หนึ่งได้สบายๆนะครับ ให้เราไปที่มอล็อกนะครับ นี่ครับไปที่คอมมานโดนะครับ ตรงที่เปลี่ยนโลกอะครับ Map นี้นะครับเราจะมาตี ตัวนี่ครับตัวหอยเชลล์ได้นะครับแล้วก็ตัวปลาดาวครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นดีนะครับ ตัวปลาดาวนะครับจะเป็นธาตุดินนะครับให้เราเอาธาตุไฟนะครับตีนะครับ ส่วนตัวหอยนะครับจะเป็นธาตุน้ำนะครับ เราก็อาจจะอัพ เป็นทางผ่านอยู่แล้วนะครับไอตัว ไฟฟ้านะครับ Lightning Bot นะครับเดี๋ยวมาไว้ตรงนี้ลองดูนะครับ ผมอัพถึงเลเวล4อ่ะ ไอตัวนี้ก็ไฟบอทใส่นะครับ คือเราจะอยู่แมปนี้ไม่นานครับประมาณถึงเลเวลสัก4 44 45อย่างเงี้ยครับ เราก็ย้ายละ แต่ตัวนี้มันก็ EXP ก็จะขึ้นดีครับถ้าในช่วงเลเวล40นะครับช่วง40ขึ้นไปจะขึ้นดี แต่เราจะอยู่นี่ถึงประมาณ44นะครับอยู่ประมาณ 3-4 เวลนะครับ เราจะอยู่ตรงนี้นะครับจนถึงเลเวล44 45นะครับแล้วเราก็ให้เข้าวาร์ปด้านขวานี่เลยนะครับ วาร์ปไปไหนวะ นี่ครับภาพนี้เลยปึ๊บ พอมาตรงนี้นะครับเราก็จะสบายยาวเลยนะครับบอทสบายเลยนะครับมันจะตีได้ทั้งมดแล้วก็ตั๊กแตนนะครับแต่จริงๆอ่ะผมแนะนำให้เลยว่าให้ตีตั๊กแตนทองนะครับ โคบอทนะครับเราก็ให้เช็คเลเวลนะครับว่า เลเวลไหนนะครับ one hit ตายนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามีโนวา เราต้องเช็คด้วยว่าถ้าโนวาเราหมด <laughs> มันจะ one hit ได้ไหมนะครับเพราะว่าตอนเรามีโนวาอย่างเงี้ย เวทเราจะแรงแน่นอนใช่ไหมครับ เนี่ย buff นะครับมันแรงอยู่แล้วนะครับ ก็แค่นี้ครับแล้วก็ปล่อยบอทสบายๆไป ไล่ one hit จบนะครับมันก็สบายอยู่แล้ว เราจะอยู่นี่นะครับตั๊กแตนทองนะครับจนถึง พอเราเลเวล63แล้วกันผมเอา63นะอยู่ถึงแบบนี้63เราก็จะไปที่ จูโน่นะครับ โอเค นะครับเราจะมาเก็บเลเวล map ตรงนี้นะฮะ นี่แหละฮะแบบนี้เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เซตตี แกนปิโกปิโก้นะครับเรามาเช็คดูก่อนว่า เรา one hit ตายไหมนะครับ แต่จริงๆอ่ะมันต้องเลเวล65นะครับ มันถึงจะได้เลเวลเต็มนะครับ เราจะอยู่นี่นะครับจนถึงเลเวล70นะครับ พอ70แล้วนะครับ เราก็จะไปตี แพะนะครับ แต่จริงๆ map นี้มันมีแพะอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะมีน้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเอาชัวร์จะเอา แพะแบบเน้นๆนะครับ แล้วก็จะมา map ข้างล่างนี้นะครับ นี่ครับ พอเราเลเวล70นะครับ เราก็มาที่นี่เลยครับ map นี้เลย นี่ครับ มาตีแกะอย่างเดียวเลยนะครับ ก็โคบอลเหมือนเดิมนะครับ ไล่ลงไล่ลง one hit นะครับ เรื่อยๆ พอหลังจากนั้นนะครับ เราจะอยู่แกะประมาณถึงเลเวล75นะครับ 75ถึง80 เลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าอยากจะบอดยาวหรือยังไงนะครับ แต่พอ 75 แล้วนะครับ เราก็ สามารถไปตีเมือง เอ้ย ไปตีไอ้ตัว ตุ่นได้นะครับ ตีตุ่นเราจะเข้า warp ที่ด้านซ้ายนะครับ อ่ะครับ เราจะอยู่ map แกะเมื่อกี้นะครับ จนถึงเลเวล 75 ถึง 80 นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นธาตุไฟละตอนนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นธาตุไฟนะครับ มาตีไอ้ตัวตุ่นนะครับ แต่ขอ one hit นะครับ จริงๆ แมงแดงเราก็ ตีได้นะ ก็เช็คดูก่อนนะครับว่าเรา one hit ได้ไหม ถ้าเรา one hit ตุ่นได้ เราก็ไปตี เอ้ย เราก็ตีหุ่น ตีตุ่น แต่ถ้าเรา one hit ไม่ได้ เราก็ไปตีไอ้แมลงตัวข้างล่างเมื่อกี้นะครับ โอเค นี่ครับ เราก็จะ set bot นะครับ one hit ตุ่นนะครับ ยาวๆเลยนะครับ จนถึงเลเวล 90นะครับ ตัวนี้ แต่ผมไม่มีไฟบอทนะครับ <laughs> โอเคครับ หลังจากนี้นะครับ พอเราเลเวล 90 แล้วนะครับ เราก็ เปลี่ยนที่เวลเลยนะครับ ไปที่ราเชลนะครับ ช่วง 90 นะครับ ถ้าไป map ตรง งูแดงนะครับ เราจะไปตี้นะครับ ที่งูแดงนะครับ เลเวลจะขึ้นดีมากนะครับ เราสามารถอยู่จนถึงเลเวล 99 ได้เลย เอ้ย เลเวล 100 นะครับ เพราะว่าผมก็ไปอยู่นั่นนะครับ ตั้งแต่เลเวล 90 ขึ้นไป เพราะว่ามอนพวก โลวีนหรือ พวกไอตัวนกนะครับ มันเป็นธาตุลมครับ เวทดินของเรามันอาจจะไม่ one hit นะครับ มันไม่แรงเนาะนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาเก็บเลเวลที่นี่แหละครับ แต่ประเด็นคือเราจะเก็บยังไงนะครับ เรา set bot นะครับ ให้ตีเพียงงูแดงอย่างเดียวนะครับ โดยใช้ จูนะครับ เดี๋ยวผมลอง set bot ให้เลยนะครับ แต่ skill ก็ต้องเรียงใหม่นะครับ แป๊บนึงนะครับ ไอ้นกตัวนี้ตีแรงซะด้วยตีงูนะครับ หลบหนีเราหลบอะไรบ้างนะครับ หลบไอ้นกเนี่ย ไอ้นกลมเนี่ย โลวีนนะครับ แล้วก็ไอ้ อโนอะไรเนี่ยสักอย่างนะครับเป็นจุดดำๆเนี่ยฮะเราเอา หลบมันอย่างเดียวนะครับแล้วก็เปิดบอทแค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็หาปาร์ตี้ได้นะครับเพราะว่าจะมีปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับงูแดงนะครับ ก็อยู่ยาวครับชิวๆไปนะครับจนถึงเลเวล100ได้นะครับ สายที่แนะนำนะครับ ก่อนที่จะไปรี status นะครับตั้งแต่เราเล่นมาอาจจะใช้สาย INT แล้วก็ DEX ใช่ไหมครับ การไล่ก็จะรวดเร็วนะครับแล้วก็แรงนะครับ เพราะว่าผมก็จะไปรีสายช่วงเลเวล98มั้งถ้าจำไม่ผิดผมไปรีสายเพราะมัน guild war ไงผมก็ต้องใช้ Wis ขึ้นมานะครับ แต่จริงๆถ้า DEX 99 INT 90นะครับแล้วก็ไป Wis นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับ ก็จะสบายครับถ้ามีปาร์ตี้ด้วยยิ่งเร็วครับก็เช็คปาร์ตี้ด้วยนะครับว่า12คนอะไรเงี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ ผมก็จะสลับมาเล่นมือด้วยเพราะว่า ถ้าเราเบื่อแบบว่าเราบอทมันก็จะได้ EXP ประมาณนึงแต่ถ้าเราแบบมีHE หรือมีช่วงกิจกรรมคูณหรืออะไรเงี้ยครับเราอ่ะจะไปเก็บเลเวลอีกที่หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผม พาไปนะครับ ผมขอตั้ง skill ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ให้เราขึ้นบน warp บนมานะครับจาก map งูแดงนะครับแล้วก็ warp ขึ้นไปอีกนะครับ โอ้โหมันดูดิ ตบกระชากเสื้อเฮ้ยโอเค เลยครับตรงนี้ผมจะเล่นมือนะครับ วิธีการก็ง่ายมากเลยนะครับ เราจะใช้Storm Gust level 1นะครับ เราอาจจะเดินช้านะแต่ถ้าเรามีสัตว์เราจะขี่ได้โอเค ผมก็จะลากนี่นะครับลากหมานี่นะฮะ มีไอคนนี้มาบอท daddy นี่มา <laughs> daddy เขามีสัตว์เลี้ยงนะครับไล่เร็วเลยนะครับ daddy คิมนะ ของผมก็จะประมาณนี้เนี่ยผมจะลากมา ถ้าเล่นมือนะครับ แล้วก็ Sitting Ball นะครับแล้วก็ Storm Gust แล้วก็หลอดนะฮะแล้วก็วิ่งนะครับประมาณนี้เลย ถามว่าเร็วไหมเร็วครับ เนี่ยถ้าเจอกลุ่มเยอะๆอย่างเงี้ย อาจจะโคนก่อนก็ได้ ลายปั๊บ เนี่ย มันจะขึ้นเร็วมากเลยนะครับ ถ้าใช้กับHE อย่างเงี้ย มันจะเป็น15นาทีที่ EXP เราเยอะมาก เนี่ยเพราะว่าผมก็เลเวล100นี่นะครับสลับกับบอทที่งูแดงแล้วก็ว่างๆก็เนี่ยครับมาเล่นมือเอานะครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้า damage เราอะแรงแบบ แรงจริงๆอะ เราก็สามารถไปบอทอีกที่หนึ่งได้นะครับ ที่ถ้ำน้ำแข็งนะครับเนี่ย เราก็ เดินตรงขึ้นไปครับ ใกล้ๆเลย วับเข้าไป นี่ครับซิโนมาครับ ไอตัวนี้ฮะ ไอตัวที่เราได้การ์ดมาเนี่ย ในถ้ำนี้ก็อาจจะมีปาร์ตี้นะครับ ก็อาจจะหาได้ แต่เราก็มาจูเนี่ยครับซิโลมานะครับ ถ้าสามารถจู one hit ได้ก็แนะนำเก็บเลเวลตรงนี้ก็ได้ครับ ก็ขึ้นดีเหมือนกัน แต่งูแดงอ่ะจะขึ้นดีกว่า เพราะว่า ถ้าเราไปเป็นตี้นะครับ มันจะขึ้นดี เพราะว่า ตี้เราก็จะหลากหลายอาชีพ ก็จะไปตีทั้งโลวีนตีทั้งอะไรเงี้ย มัน EXP มันขึ้นค่อนข้างเร็ว โอเค อันนี้ก็แนะนำแบบเรามา จูคนเดียวหรือจูกับตี้ก็ได้หรือมาปาร์ตี้ที่นี่ได้นะครับ ก็สบายๆได้เหมือนกันนะครับ จนเลเวล100ก็ได้ครับ แต่ผมก็แนะนำให้ไปเล่นมือตีหมาป่าด้วย แค่นี้ครับก็เลเวล100นะครับ เดี๋ยวผมไปตัดต่อกับวิดีโอที่ผมเลเวล100นะ ผมอัดวิดีโอไว้ด้วยนะครับ ตอนที่ผมเลเวล100นะครับ ก็เล่นเองกับมือเลย ช่วงประมาณ น่าจะประมาณ2เปอร์มั้งเล่น2เปอร์มันก็ขึ้นเร็วเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บเลเวลของ wizard นะครับ ส่วนของสวมใส่นะครับ ของผมก็จะเป็นพอหลังจากนั้นเราก็จะมา guild war แล้วก็ลง100ชั้นนะครับ แล้วก็ไปทำ union เพิ่มนะครับ ของผมก็ไม่ค่อย ส่วนใหญ่ก็ทำแบบเก็บเลเวลทั่วไปแล้วก็ guild war ครับ ไม่ใช่สิ เอาไว้ guild war อย่างเดียวเลย แล้วก็ลง100ชั้นแค่นั้นครับ ของก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่หมวกแมวนะครับ หมวกแมวมันก็ดีนะ มันเจาะเกาะเวทมนต์นะครับ ใส่แก้ม แต่จริงๆนะครับ ถ้าเรามาจูเราใช้หน้ากาก โจมตีธาตุลมแรงขึ้น 4% นะครับ มันจะมีอยู่หน้ากาก เราใส่ได้นะครับ damage ก็แรงเหมือนกันนะครับ เราก็ใส่ปากนะครับ ปากโบลิ่งนะครับ บวก M Attack บวก Dex บวก Int ด้วยนะครับ เสื้อก็ใส่ซูเปอร์เลนนะครับ เนี่ยก็เป็นของ guild war นะครับ ใส่กันฟอร์ดนะครับ คาถานะครับ บวก7นะครับ แต่ออฟผมมันค่อนข้างโอเคไง แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะไปบวกเพิ่มอยู่ครับ โอเค นะครับ ใส่น็อกซี่แล้วก็สเปลนะครับ รองเท้าก็รองเท้าเลือดนะครับ เลข2แล้วก็ HP นะครับ ตัวนี้ก็ มันใส่เป็นเซตกับคาถา wizard นะครับ จะไล่เวทเร็วขึ้นตาม อัตราการตีบวกของคาถานะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแหวน เด็กนะครับ เด็ก5แล้วก็เลือด200นะครับใส่มักก้านะครับแค่นั้นเลยนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายมือวาเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะออฟ MATK set นะครับ เป็น5นะครับ Magic ก็เหมือนกันนะครับ ผมแนะนำนะครับ ต้องใช้มือเนี่ยมันบวก M Attack 10 เลยนะครับถ้าแบบใช้แบบไม่บวกก็ได้นะครับมันโอเคมันบวกขึ้นมา10เลยมันก็ไม่แพงด้วยของอ่อน ตัวนี้ ก็ใส่ปีก หินเช่าด้วยนะประเด็น โอเคครับก็หลังจากนี้นะครับก็ คงไม่มีอะไรนะครับสำหรับการเก็บเลเวลนะครับแล้วก็สามารถไปดัดแปลงได้นะครับเพราะ wizard จะค่อนข้างลำบากในการเก็บเลเวลนะครับ ในการบอทสิเพราะว่าเก็บเลเวลถ้าเล่นมือมันก็จะชิวๆนะครับแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเรามาบอทเงี้ยเราส่วนใหญ่จะบอทกันที่แก่อย่างเดียวนะครับพอหลังๆแก่เลเวลถ้าเราเลเวลสักประมาณ85ขึ้นไปเนี่ยมันจะขึ้นยากมากนะครับ แทบจะไม่ขึ้นเลยทีเดียวนะครับเราก็ต้องย้ายแล้วว่าจะไปที่ไหนผมก็เลยทำคลิปแนะนำมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Goldencat Gaming นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับอย่าลืมกด ซับให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าอาจจะมีนะครับ ถ้าโอเคถ้าดีผมก็อยากจะหาข้อมูลหรืออาจจะมาทำ เก็บความรู้นะครับเกี่ยวกับ Ragnarok Landverse ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับ